บางระจัน
ณ ตลาดหมู่บ้านบางระจัน ไม่ค่อย บรรยากาศอันแสนเงียบสงบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลวงพี่ มีใครไหนบ้างถือตาลปัตรไปบิณฑบาต มีเพียงวัดสิ้นศรัทธาธรรมนี้เท่านั้น อนันตปาชเยอปติเทเทนาอปาชยาอปติเทเทเธออปาติโทอปติเกิดเกิดเกิด สาธุ โอ้ยล้มอีกแล้ว พระวัดนี้พระวัดนี้หล่อลื่นเหลือเกิน ถึงอ่ะศึกพระศรีกากันหมดเลยเนี่ย
ตัดภาพมาที่ในหมู่บ้าน ชาวบ้านทุกคนกำลังกินข้าวกันอย่างมีความสุข
เอาพวกเรามากินข้าวกันแล้ว วันนี้มีพะโล้หน่อไม้ พะโล้หน่อไม้ เป็นโอกาสครั้งแรกและครั้งเดียวเลยนะครับ
อย่าว่าแต่ครูตกใจกับเขา
เอ้า ระหว่างที่พวกเขากำลังทานข้าวกันอยู่นั้น ก็มีคนวิ่งเข้ามา แล้วก็พูดขึ้นว่า
ที่นี่หมู่บ้านอะไรจะ
โอ้ มาด้วยความเร่งรีบ
บอกไม่เลย จ้ะ
แล้วเขาก็พูดขึ้นว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะแล้ว ฮะ
ฉันชื่อฟาง
อย่ามองนะแกชื่ออะไร
หมอ
หมอ
แล้วน้าชื่ออะไรจ๊ะ
ฉันชื่อบุญประสงค์จ้ะ แล้วเองมาจากไหน
มาจาก
อยู่ท้าอเมริกาเหรอ
อยู่ท่าหน่อย
ไปเลยมาไปเลยมา เฮ้ยข้าศึกบุก เอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนให้แตกเหลือแต่ดามพอพึ่งลองเมื่อวันซืนคุณสีเขาไม่ให้หยิบยืนปืนดึงไม่อาจจะยืนรักษาควายบางเมื่อจัง บัวลอย ข้าศึก ครูยืนปล่อยหมาอยู่ตรงนู้นน่ะ ไปเอาหมาก่อนเร็ว ใครต้องขี่ม้า โอ้ โหชีวิต
เว้ยจะกลัวกันทำไมวะ
อ่ะ
ถ้าพวกมาสู้เราไม่ได้หรอกเว้ย
เนี่ย
เองจะเอาอะไรไปสู้กับมัน
เองไม่รู้ซะแล้ว แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์
เฮ้ย
แขนซ้ายสักชาติราชสีห์
เฮ้ย
ขาขวาหมึกสักพยัคฆี
เฮ้ย
ขาซ้ายสักหมีมีกำลัง
เฮ้ย
พระอุระ พระอุระสักพระโมคคัลลา
อ่ะ
พระประวันปิดตาสักเบื้องหลัง
นี่
ทั้งสี่ข้างลงอักขระหน้าจังนะ
นั่น
หน้าผาฝังเหล็กก้าเวตาเมีย
อ่า
เออเออเออข้าว่าเราไปบอกพระอาจารย์ธรรมโชติดีกว่า
นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสารลาทิ้งโกดเป็นมิ่งขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวนะ หลวงพ่อเขาจะเต้นอย่างเดียวเลย ไปตรงกลางเลยหลวงพ่อไปตรงกลางหน่อยตรงกลางนู้นน่ะตรงกลางหน่อย อ่า และเขาชาวบ้านเหล่าชาวบ้านบางระจัน ก็ได้ไปนิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติ
ชาวบ้านต่างพาไปขอของดีจากพระอาจารย์ธรรมโชติ
พวกเองมาทำอะไรหรือ
ตอนนี้พวกพม่ามันมาบุกใกล้หมู่บ้านของพวกเรา พวกฉันเลยมาขอของดีจ้ะ
ของดีข้าไม่มีโลกข้ามีแต่เศษจีวรเก่าๆจะเอาไหม
เอาละ
งั้นพวกฉันขอได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
เอาสิจ๊ะ
แล้วหลวงพ่อก็ถอดจีวรออกแด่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 
อารับก่อนนะโยม
ยะถาวาริวหา
โอ้โห
ปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนโสยะถา
เอาพวกเราสาธุพร้อมกัน นี่คือผลของการบวชภาคฤดูร้อนนะครับผู้ปกครอง
อ่ะนี่ครับ
และเมื่อพวกเขาได้ขวัญกำลังใจมาอย่างพร้อมเพรียงแล้ว
กองทัพไทยและกองทัพพม่ามาเผชิญหน้ากัน แต่กองทัพไทยดันเสียเปรียบเพราะมีกำลังพลน้อยกว่า
และนี่คือฝั่งกองทัพไทย พวกเราสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ พม่า บุก โอ้โหมาคนเดียวด้วย โดนเพื่อนแกงซะแล้ว พม่าบุ ใช้ไหมไหมลูก อ่ะ เจรจากันก่อนอย่าเพิ่งตีกันเจรจากันก่อน ลูกลูกจ๋าลูกถอยหลังขยับไปตรงกลางๆอีกได้ไหมเออเดี๋ยวเพื่อนข้างหลังจะได้เห็นบ้างเออเอามา
ไอ้จับ
เจรจา
ไอ้จับตัวประกันมา อ่า
เฮ้ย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 ประเทศกูเฮ้ยเฮ้ย
อ่า อ๋อโห ผู้หญิงและเด็กโดนจับไปแล้ว
เอาตัวประกันของข้าคืนมา
ไม่ กูไม่ให้ แดงนี้ต้องเป็นของ
หาไม่ยอมให้ดีใจนี้เป็นของพวกเองหรอกเฮียอ่ะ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 
นี่คือแผ่นดินไทย
พ่อกูอยู่ปู่กูตาย
อ่า
เฮ้ยพวกเราสู้ไม่สู้
สู้
สู้ไม่สู้
สู้เอ้าสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปะทางกาปะทางกีสู้สู้ซีซีปะทางกี ไม่ใช่เหรอ
ถ้าพวกเราพร้อม ลุย
เป็นไง เฮ้ย เรียบร้อย ถูกดาบเสียบจักรแล้ตาย
หลังจากที่กองทัพพม่าตีหมู่บ้านบางระจันแตกได้ไม่นานกรุงศรีอยุธยาก็ถูกทำลายตีแตกในเวลาต่อมา
เห็นไหมคะเพื่อนๆที่ฝ่ายไทยเราต้องแพ้เพราะขาดความสามัคคีเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีกเหมือนในอดีตขอให้ทุกคนเกิดความสามัคคีกันค่ะ
มาแล้ว หน่วยเก็บกู้
โอ้ตายยกตีเลยว่ะจริง แล้วทำยังไงดีล่ะก็ต้องเก็บเนาะแล้วเก็บยังไงล่ะเล่นตายวะดิก็เราให้นกอีแร้งมันกินไงนกอีแร้งสูญพันธุ์ไปตั้งนานแล้วนะเอ้าจริงอ่ะเออ เอาขาไม่รู้อ่ะดิ ว่าแต่เรารอดมาได้ไงอ่ะ เอ้า จะไปรู้หรืออ้าวจำได้แล้วเราหลบอยู่ในโบสถ์แล้วเอออ๋อจำได้ เราเอาไม้จากไหนไม่รู้ เอามากั้นประตูไว้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านปะไม้หรือประตูธนาคารแข็งแรงจัง
จริง ก็นั่งสมาธิอยู่ดีๆแล้วเสียงประตูมันดังตั้มตั้มตั้ม
อ๋อ
เฮ้ยแล้วหมาแมวที่วัดละ
เออจริง
เออช่างมัน มาสวดกันเสียเวลาแล้ว
เอาสวดทรงสวดทรง
อะนิจจาวาดาสา อุปาวายลามิโน อุปานิลาวานิโรธาเต เตสังโฆปะปะโนสุโข ยังมีบทอีกนะ
ยังอีกเหรอ
ยังไม่มียังบทยังไม่หมดเลยอีกกี่บทอีกกี่บทอีกสองบท
ยัง
โอ้โห แน่นตายพอดี
อืมมามามาอนันตปาเต ปะเตเนนะปาติยาปะเตเน อปาติโยอปาติเออเออเออ
เดี๋ยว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 
อย่าไปตีเร็วดิ
ฮะ
มีบทซีเครตอะไรแถมให้
มี
เอ้าสวดเลย
ซาบูซาบูเฮซาบูซาบูซาบูเฮซาบูซาบูซาบูเฮซาซาซา ไป
เอาไป
และแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วลืมเก็บศพปะเนี่ย อ่าแล้วเราไป ไปกินไปฉันข้าวดีกว่า
ไปฉันเย็นนะหลวงพี่นะเออฉันเย็นให้เรียบร้อย
ในสมัยพระเจ้าเอกทัตปีพศ สองพันสามร้อยแปด พม่าได้มาตีไทยแต่ชาวบ้านบางระจันก็ต้านทานการโจมตีของพม่าได้ ในที่สุดค่ายบางระจันก็ถูกพม่าตีแตกในวันแรมสองค่ำเดือนแปดปีพศ สองพันสามร้อยเก้า วีรกรรมของชาวบ้านสื่อถึง ความกล้าหาญเสียสละและสามัคคี ปัจจุบันมีอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน และอุทยานบางระจันไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่เหล่าผู้กล้า จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือ บางละจันบางละจันบางละจันเมียยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางละจันบางละจันบางละจันเมียยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ลูกจ๋า ไปเข้าแถวที่แถวตัวเองเลยลูกที่ที่เลย ไปเข้าแถวที่นู้นเลยลูกขอบคุณตรงนู้นเลยลูกสั่งเคารพท่านประธานด้านนู้นเลยอ่า มา ขวาสุดสั่งตรงหลวงพี่